ไม่มี นิชาอ้าวนิชาไปไหนวะ
นี่ไง
ไหน ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยโป้ง
นิชา นิชาทำทำหน้าใหม่สิ ไหนทำยังไง เอาใหม่ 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 นิชาทำหน้าใหม่ถ้าหันหน้ามา
คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจไหม
นิชาหันมาทางนี้ นิชา นิชา
ตำรว
ไหน
อ่า
จ
ทำหน้าใหม่สิ
คุณตำรวจคุณตำรวจ
ป๊าป๊าคุณตำรวจ
นิชา นิชา
อืม
ป๊าป๊าคุณตำรวจ
อ่าอ่ายังไง
ป๊าป๊าคุณตำรวจ
อ่า
ป๊าป๊าคุณตำรวจ
อ่ะจับชึบเฮ้ยสูตรเสร็จจับแล้วเข้าคุกไป
นิชา นิชาทำหน้าใหม่สิ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
อ้าว ต้องปิดด้วยสิ
ไม่
ไม่ได้เดี๋ยวหนีปิดก่อน
นิชาทำหน้ามาทำหน้าใหม่สิ
ปิดก่อน หน้าอะไรลูก ตัวอะไรอ่ะ ฮะ
ผี
มังกี้เหรอ
โอเคโอเค
บ๊าบ้ามั่ง
พี่บอสดูน้องทำหน้าดิ ไหนน่ะเดี๋ยวนิชาไอพี่ไอพี่ไอพี่บอสทำบ้างดิอ่ะยืน
ไหนพี่บอลทำหน้าเหมือน
ยืน
บ้า
น้องบ้าง
สุกมาก
ยืนสิ ยืน
โอ้
มากระโดดมาอ่ะกระโดดลงมาแล้วเร็วไปป๊าป๊ารับอยู่มาเร็วมาเร็วเร็วป๊าป๊ารับอยู่เร็วไหนทำหน้าดิทำหน้าไงไหนทำหน้าดิทำหน้าก่อนทำหน้าให้ป๊าป๊าดูก่อนทำหน้าให้ป๊าป๊าดูก่อนทำไงเอาไว้จับไว้ให้เอาทำหน้าให้ป๊าป๊าดูก่อนทำไงเออป๊าป๊าจับไปแล้วนี่ไงทำหน้าให้ป๊าป๊าดูก่อนทำไงอ่ะถอยหลังถอยหลังอ่ะถอยหลังพิงไว้เออพิงไว้เออพิงไว้ไม่ตกไม่ตก เออเออ
อะทำหน้าทำหน้าทำหน้า
ไหนทำหน้าไง มันคือหน้าอะไรพี่ว่าขึ้นไหม ขึ้นไหม
มันขึ้น.